ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะคะ อัปเดตมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้เข้ามานะคะ ก่อนอื่นใส่โค้ด เชื่อว่าทุกคนน่าจะใส่โค้ดกัน น่าจะครบแล้วมั้ง นะคะ เราก็เพิ่งได้มีเวลาเข้ามานะคะ รับไปแล้วนี่ งานฉลอง อันใหม่ปะนี่ ใช่ปะเฮ้ย อันใหม่ ชุดลูกมาตามสเต็ป อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารักตาสมบัติชิงโชคอุ้ย มีเหรียญนี่ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำอันนี้ก่อน เผื่อได้ เหรียญมาเพิ่ม เราจะได้สุ่มทีเดียว ชึบ โอเค โอ้ย แล้วก็มารับที่ตรงนี้ โอเค มาสุ่มดู ชวิง นี่ไงเห็นว่าเราบอกแล้วว่ามันได้เพิ่ม ได้ไข่มาด้วยเห็นไหมหมดแล้วจ้า จะมีก็แค่ชุด เอ้ยชุดเหมือนลูกเลยค่ะ แต่ยังไงเราก็คงสุ่มไม่ได้หรอกเนาะ หรือไม่ก็ ดองอ่ะ ถ้าใครแบบว่า สมมติเราเห็นนี่มันยังไม่คุ้มใช่ไหม เราก็ดองมั่ง เพราะมันไม่น่าจะได้ซ้ำอ่ะ ว่ะ น่าสนใจ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราดองไว้ดีกว่า เอาไว้สุ่มแบบทีเดียวมันเก็บรวดหมดเลยอะไรเงี้ย ความคิดดี ใช่ปะ <laughs> ใช่แหละ อ่ะ อันนี้ออนไลน์วิเหลือวันสุดท้าย ทันไหมนี่ ทันแหละ ทันอยู่หรอก แล้วก็ Active ยังเหมือนเดิมเนาะ ศาลเจ้าอธิษฐานก็ยังเหมือนเดิมใช่ปะ ใช่ ยังเหมือนเดิม ชุดเหมือนจะเปลี่ยนไหม ก็เหมือนจะเปลี่ยนนะ แต่เรามาดูงานฉลองกันต่อดีกว่า สุ่มฟรีได้ รูปปกนะคะ แล้วก็เป็น ปีก อุ้ยหน้าตา วายเฉียวจังเลยอะครับ สวยเตะตาผู้อื่นมาท่าน มา ดูสตอรี่สิ เฮ้ยนอนอยู่บนเปลด้วยอะ เฮ้ย เวอร์แรงนะ อาจุบมัว โคตรแรง ถ้าแบบติดเลทมาก เอาอะไรปิดได้ไหม เอาแบบนี้ได้ไหม อะไรครับเนี่ย ใครเป็นคนคิด ฐานะ ตามนี้นะคะ แล้วก็ชุดลำลอง ท่าคือแบบ นะ แซ่บจริงๆ อันนี้คืออะไรเครื่องประดับอ่ะ ประดับพื้นนะคะ นี่ไง หลายคนถามนะคะ ว่าประดับพื้นหายังไงก็หาตามนี้แหละ ตามเลยลัคกี้ แล้วก็ เนี่ย ถ้านั่นก็เอามาแลกตรงเนี้ย มีเด็กดื้อไปข่วนประตูนะทุกคน สุ่มกันเลย ไม่ต้องรีรอ เพราะยังไงเราก็เกลืออยู่แล้วนะฮะ อย่าคาดหวังจะได้ไม่ผิดหวัง คำนี้ใช้ได้เสมอนะครับ นี่ก็สแตมป์สะสม ชุดก็น่าจะ ก็สวยอยู่นะ เหมือนจะไม่สวยแต่ก็สวยอยู่ อย่างอื่นก็ไม่สนใจแล้ว อันนี้ก็ รวมกลุ่มซื้อ ก็จะมีหิน สุ่มใช่ไหม แล้วก็เหรียญฟ้าเหรียญแดง โอเค เบิดแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นล็อกอินทุกวัน จำกัดเวลาศาลเจ้าอธิษฐานฝนดาวตกสะสมล็อกอิน เติมเงินรายวัน ก็จะมีแค่ไข่กับเหรียญสุ่มนะ รู้สึก สำหรับใครที่ถามว่าเติมเพชรยังไงคุ้มสุด ก็น่าจะเป็นพวกแบบว่า ตอนที่เขารีมาใหม่ๆอ่ะเนี่ย อย่างเช่นไอ้เนี่ย รับ2เท่าใช่ไหม แล้วก็ ช่วงเวลาที่เขาจัดกิจกรรมแบบจำกัดเวลามาแบบเหมือนซื้อแล้วต่อยอดเพชรอ่ะ แล้วก็มี โบนัสเติบโตอ่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเติมนะ แล้วก็แพ็คมือใหม่นี่ก็โอเคนะเราว่า ช่วงกิจกรรมจะคุ้มสุด ต้องรอดูว่าช่วงไหนที่เขากิจกรรม จัดกิจกรรมเกี่ยวกับเพชรนะคะ เผาไปหมดแล้วก่อนหน้านะ ฉันเผาขนมฉันไปหมดแล้ว แล้วก็ไอเทมมอ ป่อง อุ้ยสุดสวยมาก โอ้โห นอนกิ้งเกือกบนที่นอน ขอดูหน่อยครับ มีสตอรี่แน่นอน เฮ้ย เวอร์มาก เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โห รู้สึกว่าเซตนี้จะความ วิดวิวจะเยอะอยู่นะ กับท่าเนี่ย โอ้ ไปก่อน แต่ที่นอนสวยว่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นอนกิ้งไปทั้งวันอะดูทรง อันนี้หมอน แล้วมีหมอนด้วยล่าสุด หมอนสายทอง คุณพัดช่วย แล้วก็อยู่ในไข่นะไอ้ประดับพื้นเนี่ย ฉันขำว่ะเธอ ฉันขำมาเนี่ย แล้วมีหมอนอะพร้อมนอนตลอดเวลา คืออะไรวะ อันเนี้ย อันเดิมเนาะ น่าจะมีไข่ใหม่อยู่ในเนี้ยที่เรารับมา อันนี้ปะ เฮ้ยอันนี้ไข่ที่ไอ้นั่นใต้สักอย่างเธออันเนี้ย เฮ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ยพาระน่ารักมากตุ่ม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  แล้วสัญญาณหลอนคืออะไรวะ น้องกระตุย พาหนะน่ารักอะ แล้วทรงผมก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ดูดีเทล ดอกโบตันป่ะเนี่ย ทรงผมเหมยดอกเหมยเหรอ สวยนะชอบสีแดง สุ่มเลยไหมทุกคนกล่องนี้สุ่มมาได้แค่นี้เองอะ สุ่มเลยไหม โอ้โหแล้วก็ย่อยสลายกลายเป็นทวิง อันนี้ก็เปิดไปเลยครับ ตึงๆส่วนอันนี้ก็เปิดไปเลย35อันแบบตึงๆได้เลย ทรงผมถาวรมาครับ ไม่ใหญ่เลยไม่คิดจะได้อย่างอื่นเลยยังไงนอกจากทรงผมกับเกิบเนี่ย บอลอีกแล้ว ชีวิตติดบอล ก็ยังดีกว่าไม่ได้ปะ แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้เราจะต้องมาดูตรงนี้ด้วยนี่นะมีเพลงเข้ามา2เพลงนะรู้สึก พวกเธอไปค้นหาและเต้นดึบๆเอาเองนะคะ วันนี้มีแล้วอุ้ยขอบคุณครับ อันนี้น่าจะซื้อไปแล้วนะ จำไม่ได้แล้วตัวไหนซื้อไปตัวไหนยังไม่ซื้อ อันนี้ซื้อยังนี่ น่าจะยังนะ อย่าแลกซ้ำนะถ้าแลกซ้ำแล้วพวกเธอ ย่อยมันก็ไม่คุ้มนะจริงๆเฮ้ย ว้าวสุดดียังไม่มี ไม่พอ ต้องไปเต้นแล้วเราขาดเต้นมา 2-3 วันแล้วอ่ะเธอ เราต้องไปเต้นแล้ว ขอบคุณเช่นกันครับ เอาจริงๆเราเอาไว้แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะไอ้ของขวัญเนี่ย ก็จะส่งถ้าเข้ามาเจอใครก็จะส่งให้คนนั้นแหละ เพราะเราไม่รู้จะไปทำอะไร นอกจากส่งให้กันหรือไม่ก็ช่วงกิจกรรมอ่ะ ฉันลืมเข้ามาเปลี่ยนโค้ดให้พวกเธอเลย ฉันขอโทษ แต่ฉันก็จะพยายามอยู่นะ โอเคนะคะทุกคนตามนี้เลย ก็สามารถเข้ามาเวลเข้ามาอะไรกันได้แล้วถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามได้นะ ถ้าอะไรตอบได้เราก็จะพยายามตอบนะคะแล้วก็ ถ้าอะไรที่เราไม่รู้เราก็ จะพยายามถามหรือหามาให้นะ ตามนี้เลยหมดแล้วบอหมดแล้วมั้งหมดแล้วแหละ นี่ไงเพลงที่เข้ามาใหม่คือ EXO ขอฟังนิดนึงไม่ได้สิเราปิดเสียงอยู่ <laughs> อย่างรั่ว ชึบชึบ กำลังจะบอกว่าคลิปนี้อาจจะดีดนิดนึง คิดไปคิดมาเอ้าเราก็ดีดทุกคลิปนี่หว่า ต้องทำใจนะพวกเธอ ดีดของหวานครับ วันไหนที่แบบได้กินของหวานนี่คือดีดจัดเลย ดีดมาก ก็แลกมาไม่ได้ถูกนั่นนะ เมื่อกี้น่าจะแลกชุดมานะ ชุดน่ะ ชุดน่ะ เซ็งว่ะ สำหรับใครถามที่คูปองนี่แลกยังไงนะคะ ตามเดิมก็คือ ศาลเจ้าอธิษฐาน นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกไว้ทุกคลิปก็แล้วกันนะคะ ใครรู้แล้วก็ผ่านไปเนาะ ใครยังไม่รู้ก็แวะดูแค่นั้นเอง เนอะโบนัสไข่จ้า เฮ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ หวานหวาน เป็นคนที่ เขาเรียกอะไร สีชมพูคือสีกาลกินีสำหรับฉัน แต่ฉันชอบ คือมันน่ารักอ่ะ ใครห้ามไหววะ ไอ้สีชมพูหรือใครห้ามไหวเนี่ย มันน่ารักเลยเห็นไหมเนี่ย ใส่แล้วรู้สึกตัวเองน่ารักขึ้นแบบ100บวกบวกไม่ใช่ละ เอ้ย ขอบคุณครับ เยิบเยยเยิบเยย ถึงเราจะไร้สาระไปหน่อยก็เถอะ แต่ก็เยิบเยยเยิบเยย มา ฉันจะแถมให้เธอ บอกแล้วอย่าชมเยอะ อย่าชมเยอะ อย่าชมเยอะ หมดแล้วปะ หมดตัวมอบไปเลย โยนปุ้ม นี่ยังมีอีก เอาไป ตุ้ม โอเคนะคะ ทุกคนก็จบเพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมไปแล้ว บ๊ายบาย